เตือนตัวเองว่าเก่งได้แต่อย่ากลาง รับรู้ฟังไม่ใช่พร่ำเป็นน้ำไหล อย่าหลงตนให้คนเขาเหนื่อยใจ เจอบันไดถ้าขึ้นได้ต้องลงเป็น มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ไม่มีมนุษย์คนใดไม่ต้องการความช่วยเหลือ ดอกบัวยังต้องอาศัยใบค้ำชู รั้วแถบหนึ่งมีเสาค้ำอย่างน้อย3 ต้น คนเก่งคนหนึ่งต้องมีคนช่วยเหลืออย่างน้อย3 คน อ่อนแอจึงรอด อ่อนโยนดำรงอยู่ ไม่มีอะไรอ่อนกว่าน้ำ แต่ยังไม่มีอะไรที่เข้มแข็งมาทำลายน้ำได้ คนที่มองโลกในแง่ร้าย จะเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกๆโอกาส ส่วนคนที่มองโลกในแง่ดี จะเห็นโอกาสอยู่ในทุกๆอุปสรรค ไม่มีอะไรในโลกที่สามารถแทนที่ความเพียรได้ คนมีพรสวรรค์แต่ไม่ประสบความสำเร็จหาได้ง่ายในสมัยนี้ ยาดีมักจะมีรสขม คำแนะนำที่ดีมักจะไม่เสนาะหู ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงส่ง แต่ยินดีรับฟังแม้แต่คำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมา นับเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ คิดทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมียอดคน ฉะนั้นอย่าประมาท ศัตรูที่ร้ายเหลือไม่เท่าเกลือที่เป็นหนอน ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตน คนส่วนใหญ่ใส่ใจกับผลได้ระยะสั้นเท่านั้น แต่คนฉลาดอย่างแท้จริงจะไม่มองไปยังอนาคต ในวันที่มืดมิดยังมีแสงจันทร์ส่องสว่างให้กับชีวิต ยังมีแสงหิ่งห้อยสร้างความสดใสสวยงาม แล้วทำไมเราไม่เอาความคิดดีๆของเรามาสร้างแสงสว่างให้กับชีวิตของเราเอง จะมัวมานั่งอยู่ในความมืดทำไมกัน ความคิดดีแต่ไม่ยอมลงมือทำก็ไร้ซึ่งความหมาย ความคิดดีแต่ทำไม่ได้ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ เพราะแสวงหามิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มี มังกรถ้าไร้หัว หางก็ตีกันเอง ถ้าคานบนเอนคานล่างก็เบี้ยว ถ้าเสาเอกเฉียง เสาโทก็เฉ คนมองไม่เห็นการไกล ภัยก็จะมาถึงตัว คนไม่รู้จักตัดไฟ ภัยก็จะน่ากลัว ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว แต่คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นหมากรุก อย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิต จะไม่คิดได้อย่างไร เมื่อใครสักคนหนึ่งทำผิด ท่านอย่าพึ่งตำหนิหรือต่อว่าเขา เพราะถ้าท่านเป็นเขาและตกอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับเขา ท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกับเขาก็ได้